สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะมีเรื่องตลกฝรั่งมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของสาวผมบลอนด์นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องตลกเกี่ยวกับผมบลอนด์เยอะเลย มีทั้งผมบลอนด์ผู้หญิงผู้ชายนะก็มีอ่านมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าบดอ่านภาษาอังกฤษ ฝึกภาษาอังกฤษไงแล้วบดชอบอ่านเรื่องตลกอ่านนิทานนะคะ จะทยอยเอามาเล่าให้ฟังตามที่บดเข้าใจนะ ใครที่อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตลกของฝรั่งก็เข้ามาติดตามนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เจอ คุณก็ลองไปดูที่ playlist เผื่อจะมีอะไรที่คุณสนใจนอกเหนือจากฟังเรื่องตลกนะคะ มีเรื่องอยู่ว่านะคะ มีเรื่องอยู่ว่า ไม่ใช่มีเรื่องอยู่ว่า เรื่องมีอยู่ว่านะคะ มีสาวผมบลอนด์นางหนึ่งนะคะ เขารอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วเขาก็ใส่กระโปรงนะ สั้นจู๋เลยนะคะ เป็นมินิสเกิร์ตนะคะ แล้วก็รัดติ้วเลย รัดติ้ว แล้วรถเมล์ก็มา พอรถเมล์มาปุ๊บ เขาก็จะก้าวขาขึ้นรถเมล์ปรากฏว่ายกขาแล้วมันยกไม่สุดไง ไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปที่บันไดรถเมล์ได้ ทางผู้หญิงผมบลอนด์นางเนี้ยก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันก็ว่ากระโปรงตัวเนี้ยมันมีช่องว่างมากพอที่ฉันจะก้าวขาขึ้นรถเมล์ได้ทำไมขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไร ชีก็เลยชักขากลับนะคะ แล้วก็เอื้อมมือไปข้างหลัง ไปรูดซิปกระโปรงลงนิดนึง เพื่อหวังว่าถ้าเกิดรูดซิปกระโปรงลงแล้วเนี่ย ก็จะยกขาได้ ปรากฏว่ารูดครั้งที่หนึ่งแล้วก็ก้าวใหม่ ยกใหม่ ก็ยังไม่ได้อีก ก็เลยถอยขากลับมาใหม่ ครั้งที่สองอีกก็รูดอีกนิดนึง ก็ยังไม่ได้อีก ครั้งนี้ไอ้ครั้งที่สองเนี่ย มันรูดไปครึ่งแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ไง ชีก็เลยอีกครั้งหนึ่งนี่ รูดกระโปรงหมดเลย แล้วชีก็ก้าวอีก ก็ยังไม่ได้อีกนะคะ ในขณะที่ชีพยายามที่จะก้าวขาขึ้นรถเนี่ย มันเป็นเวลาที่สั้นๆแหละนะ เหตุการณ์นะ แต่ว่าเวลาเราเล่าเราพูดถึงเนี่ยก็จะฟังดูเหมือนว่าใช้เวลาเนิ่นนานนะคะ ก็มีคนต่อแถวไง ก็มีคนต่อแถวแล้วผู้ชายอยู่ข้างหลังชีเนี่ย ก็เลยเอามือไปโอบเอวชีแล้วก็ยกชีขึ้นไปบนบันไดของรถเมล์ขั้นแรกเนี่ยนะ ชีก็โมโหและตกใจก็หันไปบอกว่า คุณมาจับฉันแบบนี้ได้ยังไง เราไม่ได้รู้จักกันเลยนะ ทางผู้ชายก็ตกใจไง แล้วผู้ชายก็บอกว่า คุณครับ คุณผมบลอนด์ครับ ผมคิดว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เพราะว่าคุณอ่ะ มารูดซิปกางเกงผม3ครั้งแล้วเนี่ย จบค่ะ จบ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> Have a nice day guys. <laughs>